เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Yaris Ativ ปี 2025 ได้รับการปรับโฉมให้หรูหรามากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับแนวทางการออกแบบของโตโยต้าทั่วโลก ด้านหน้าของรถดูเฉียบคมด้วยไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวกระจังหน้าที่เด่นชัดทำให้รถดูสปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลม ช่วยลดแรงต้านอากาศเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิงล้ออัลลอยและกันชนใหม่เพิ่มความโฉบเฉี่ยว ส่วนตกแต่งโครเมียมรอบกระจกหน้าต่างช่วยให้รถดูหรูหรามากขึ้น เครื่องยนต์ของ Yaris Ativ ปี 2025 ใช้ขนาด 1.2 ลิตร 4 สูบให้กำลังประมาณ 92 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ซึ่งเน้นความนุ่มนวลและประหยัดพลังงาน ตัวรถไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความเร็วแรง แต่เหมาะสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ทั้งในเมืองและเดินทางไกลพวงมาลัยน้ำหนักเบาทำให้ขับง่ายในที่แคบ ระบบกันสะเทือนนุ่มนวลรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีบนถนนขรุขระ ความประหยัดน้ำมันถือเป็นจุดเด่นสำคัญ โตโยต้าระบุว่าทำได้เฉลี่ยประมาณ 23-25 กิโลเมตรต่อลิตรภายใต้สภาพการขับขี่ปกติ เหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายระยะยาว เครื่องยนต์ยังเป็นไปตามมาตรฐานมลพิษในปัจจุบัน และได้รับการออกแบบมาให้ทนทานใช้งานได้นาน ห้องโดยสารของ Yaris Ativ 2025 ได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจนใช้วัสดุแบบนุ่มมือในบางจุดการจัดวางอุปกรณ์ทำได้เรียบง่ายแต่ลงตัว แผงหน้าปัดกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก หน้าจอแสดงผลหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัล แสดงข้อมูลได้ชัดเจนและสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ เบาะนั่งสบายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พื้นที่วางขากว้างขวางเกินคาดสำหรับรถขนาดนี้ เบาะให้การรองรับที่ดีแม้เดินทางไกล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างพอสำหรับใส่ของใช้ทั่วไปหรือกระเป๋าเดินทาง ทำให้ Yaris Ativ เหมาะสำหรับคนทำงานหรือครอบครัวขนาดเล็ก ในแง่ของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกโตโยต้าได้ติดตั้งฟีเจอร์ที่หลากหลาย เช่นกุญแจอัจฉริยะปุ่มสตาร์ทเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าช่องชาร์จ USB และไฟสร้างบรรยากาศ ขึ้นอยู่กับรุ่น ด้านความปลอดภัยก็ใส่มาไม่น้อย มีถุงลมนิรภัยหอไลจุดระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและกล้องมองหลังรุ่นบนสุดอาจมีระบบเตือนจุดอับสายตา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดรถซึ่งมักพบในรถระดับพรีเมียม การขับขี่ในเมืองทำได้ดีมากพวงมาลัยเบามุมมองจากห้องโดยสารชัดเจนทำให้ขับง่ายในซอยหรือถนนแคบรัศมีวงเลี้ยวแคบช่วยให้กลับรถได้สะดวก บนทางหลวงรถอาจไม่ได้ให้ความเร้าใจแต่การขับขี่ต่อเนื่องทำได้ดีเสียงลมและเสียงยังถูกรบกวนน้อย เกียร์ CVT ช่วยให้รอบเครื่องต่ำประหยัดเชื้อเพลิงอย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งจุดแข็งคือความน่าเชื่อถือและค่าบำรุงรักษาต่ำ โตโยต้าขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน เครื่องยนต์ได้รับการออกแบบให้ใช้งานได้ยาวนาน อะไหล่มีราคาไม่แพงและการบำรุงรักษาเป็นเรื่องง่าย นี่คือข้อได้เปรียบที่ทำให้ค่าใช้จ่ายระยะยาวต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด รุ่นปี 2025 ยังได้ปรับปรุงด้านความปลอดภัยมากขึ้น โครงสร้างรถแข็งแรงขึ้นตามแนวทาง TNGA ของโตโยต้าผ่านการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน ไม่ว่าจะขับคนเดียวหรือเดินทางกับครอบครัว สำหรับรุ่นย่อยโตโยต้านำเสนอหลายระดับให้เลือก ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่เน้นความคุ้มค่า ไปจนถึงรุ่นท็อปที่มาพร้อมฟีเจอร์ครบครัน ผู้ซื้อสามารถเลือกรุ่นที่เหมาะกับงบประมาณและความต้องการได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ต้องการรถราคาประหยัดหรือคนที่ต้องการความหรูเล็กน้อยโดยไม่ต้องจ่ายแพง สีตัวถังในปี 2025 มีให้เลือกมากขึ้นทั้งสีพื้นและสีทูโทนในรุ่นสูง ทำให้สามารถเลือกรถให้ตรงกับสไตล์ส่วนตัว โดยเฉพาะผู้ซื้อรุ่นใหม่ที่ต้องการความแตกต่าง สรุปแล้ว Toyota Yaris Ativ ปี 2025 ยังคงเป็นรถซีดานขนาดเล็กที่น่าสนใจ ตอบโจทย์ทั้งความประหยัดความสะดวกสบายเทคโนโลยีพื้นฐานและค่าบำรุงรักษาต่ำมันไม่ใช่รถที่เน้นความหวือหวา แต่เน้นความคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือ ถ้าคุณกำลังมองหารถใช้งานในชีวิตประจำวัน ที่ประหยัดน้ำมันขับขี่ง่ายและไว้วางใจได้ Yaris Ativ คือทางเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และทั้งหมดนี้คือรีวิวจาก JK Review หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นว่าคุณคิดอย่างไรกับ Yaris Ativ รุ่นใหม่และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆทดสอบขับและข่าวสารในวงการยานยนต์